นี้แล้วก็ ไปนั่งวินมอไซค์ ใครว่าซีเก่งแต่ป้ายยาฉันก็โดนป้ายยามาอีกทีค่ะ อันนี้คือตำมาเองนะ ขนตาไม่งอกาว เห็นหน้าตานางเป็นอย่างนี้แต่ติดง่ายมาก เมื่อวานซีลองติดไปแล้วคือแบบ Amazing มานะคะ ก็จะได้อันนี้อันนึง แล้วก็ตัวสำรองอันนึงแต่ฉันใช้ไปแล้ว เลือกมาช่อหนึ่งแบบนี้นะคะ เงยหน้าแล้วก็แปะน้องไว้ตรงนี้ แล้วระวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็กระพริบตา แกดูดิ ขึ้นไปเลย ต้องเงยหน้าแบบนี้แล้วก็ ทุกคนมัน very ง่าย เอาจริงๆนะ มันไม่ต้องกระพริบตาก็ได้ จับแบบนี้สามารถโบ๊ะ ไปแบบนี้ได้เลยทำแบบนี้สักสี่ช่อนะคะโบ๊ะนี่ แค่สี่ช่อก็คือ สวยแล้ว ทุกคนดูใกล้ๆ เห็นปะ คือมันเนียนมากๆ เหมือนเราแบบไปต่อขนตาอะไรอย่างนั้นเลย แล้วแบบ เบามากๆรู้สึกสินะมันเบากว่าขนตาแม่เหล็กอะแค่ดัดขนตาไม่ต้องปัดมัสคาร่านะ ก็เนียน จะลองแบบสองอันโป๊ะ ปึ๊บ สักสี่ช่อคุณแม่ โป๊ะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ โคตรเนียนมาทดสอบความแบบติดทน ถ้าแบบไปนั่งวินมอไซค์ คือมันเหนียวอยู่นะเนี่ย หัวคือเปิงไปแล้วแต่ว่าขนตายังอยู่ ตอนเนี้ยใช้อันนี้แล้วก็ไปตำมาเพิ่มด้วยนะคะ คือชอบกว่าขนตาแม่เหล็กนะ มันคือมันเบา มันแบบสวยไม่ต้องปัดมัสคาร่า แล้วมันก็ไม่หนักด้วย มันมากแต่เวลาดึงออกคือแค่นี้เองปุ๊บออกแล้วอะแล้วก็สามารถแบบโบ๊ะเข้าไปใหม่แบบนี้ เห็นปะ ห้ามดูดนำคลิปไปใช้บอกเลยว่าซื้อมาเองแล้วแบบถูกใจรีวิวแบบจากใจเลย